สวัสดีครับ ผมบิวอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้ก็มานะครับ รายงาน <laughs> ว่าเป็นหยังช่อง YouTube Channel ของอีสานบ้านๆคือบ่ได้ติงคิงไปไสเลยครับ ช่วงนี้บ่ได้ออกไปหากินไสครับ เพราะว่านะครับ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ กับบ่าวบอลกับบ่าวโฟมครับ ขับรถชนท้ายรถพ่วงครับ ตอนนี้ก็กำลังรักษาตัวอยู่ ชนได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก็เลยบ่มีคลิปครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังสิหายดีแล้วล่ะครับ จักหน่อยก็สิมี เดี๋ยวพาลงไปหากินนะครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ